โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ผม Puppuppuan นะครับ อยู่กับเกม Slamdunk นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมี gameplay มาให้รับชมกันนะครับ เป็นเอ่อโลนเซซิยะนะครับ คู่กับ อี เค สาม นะครับ ก็คอมเนี่ยมัน
俺たちは絶対負けない。
ถือกำเนิดขึ้นมาได้เพราะว่า ตัว ตัว อี เค เลยนะครับ คือที่หลักคือ อี เค นะครับ เพราะว่า มันมีท่าเก็บบอลกลางอากาศนะครับ เวลาเพื่อนโดนตบปุ๊บมันมันจะเก็บบอลทันทีเลยนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไม่สามารถเอ่อเรียก turn จากเราคืนได้นะครับ แบบว่า โดนตบปุ๊บเก็บทันทีอะไรเงี้ยเราก็ spam dunk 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 ไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโกงอยู่นะ ถ้าไม่เจอตัวแก้ทางนะครับ ตัวแก้ทางมีอะไรก็เดี๋ยวไปเอ่อไว้บอกตอนท้ายคลิปนะครับ <coughs> โอเค ก็จะเป็น comp spam dunk นะครับคู่กัน
俺たちは絶対。
เคกับเอ่อเซซิยะนะครับ ก็ส่วนเรื่องของ rune นะครับ rune เซซิยะในเกมนี้นะครับผมจะใช้เป็น rune พลัง dunk ครับ dunk rebound พลังครับก็ คือเน้นเน้นแบบ เน้นสแปมรัวๆนะครับ คือตบมันจะตบทำให้ตบแบบว่า คือยากขึ้นนิดนึงนะครับ คือมันก็ไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันก็ยากขึ้นอยู่เวลาแบบท่าออกอะไรอย่างงี้ก็ไม่โดนอะไรเงี้ยนะฝั่งตรงข้ามตบไม่โดนนะครับก็บ่อยขึ้นบ่อยอยู่นะครับก็จะเป็น rune นี้เลย rune ใหญ่ก็อันนี้เลยนะครับตามนี้เลย <coughs> ส่วนเรื่องของแผนก็เป็นแผนเอ่อ แผน rebound อะไรปกติ ไม่ได้แปลกแยกอะไร ครับ <coughs> โอเคครับก็เดี๋ยวไปรับชม gameplay กันเลยนะครับ
ตัวไหนอ่ะ
คิดเล่นซูเล
よしよし、いいぞ。俺は
ไปดีครับอย่างนี้
俺の仕事をする。
น้ำใจในกีฬาหาที่อื่น
ใครกันไรอ่ะ
ไหนอะละโมก
เนี่ยก็เก็บได้ปกตินี่ร้องทำไม
ตอนนี้มันไม่ได้หรือมันเป็นเฉพาะเซนโดวะไอ้เหี้ย
โตโจไม่ไหวว่า
ปั๊บแชร์จอมาดูดิ
面白い。
ทอเจเหรอ
ดูดิเป็นที่เหี้ยอะไรมันก่อนยังเล่นได้ปกติอยู่เลย
俺は俺の仕事をする。
เออ ตอนจบลูกนี้เขาว่าก็ปกตินะ มีแค่ตอนเซนโดสองเนี่ยที่แปลก
นี่ ผ่านไปไม่ถึง
なめんなよ。
ๆแต่การมากี่นะ
อืม ยังยุ่ง
เนี่ยมันไม่ดูเลยเห็นว่า
นี่
อ่าน เย็ดแม่ไปดังไอ้เหี้ย
<laughs> เมตาคอมดังมาแล้วครับ
絶対勝つんだ。
นี่ดูตัดการสอน
ขอเข้าก่อนขอเข้าก่อน
อืม
เอ้า เนี่ยดิพี่เจมมันเก็บปกติแล้วเนี่ย
อืม
ทำไมตายแล้วเราไม่เก็บเลยวะ
เออ
นี่อ่ะดูดิ
เนี่ยผมบอกว่ามันควรจะถูกจุดแล้วใต้แป้นน่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวต้องให้ผมมาช่วยสอนนะดูดิ
มันไม่อยู่ใต้ อยู่ใต้แป้นที่
เอาค่าสอนมาเลยนะ
แป้งกระตุกตาแป้งกระตุกจน ตาแป้งกระตุกสุดแล้วเหรอ
อืมถูกแล้วมันควรจะถูกจุดแล้วใต้แป้นผมถึงบอกไงว่าทำไมตาเซนโตเราเก็บไม่ได้
อืม เก็บไม่ได้ไม่พอแหลมด้วย
อุ้ย เอาค่าสอนมาเลยนะ
จริงๆขอปิด
มีแค่ตานั้นแหละที่แตก เนี่ยบางลูกก็ไม่ดูนะทำไมวะ
ดูดิ เมตาดัง โดน comeback โดนดำ comeback
พี่ก็ปิดได้ก่อนดิ
俺は俺の仕事をする。
สาม ว้า
決まった。ナイスパス。
อ๋อหมดแล้วเนี่ยหมดปะเนี่ย อืมตีมือตีมือ
เล่นตั้งนานไม่ตีทีเดียว
โอ้ยเหี้ย
เอา
ไม่ยังมีอีกเหรอ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
お前らをぶっ倒す。
เออ
相手じゃねえ。容赦するなよ。本気を出すぜ。
อืม
ไม่ตีเลยอะทำไมตอนเล่นทำไมตอนเจอฟูจิมะกับไอ้นั่นมันไม่ตีเลยวะฟูจิมะมันก็ว่า
มีผมอยู่ไงตัวผมมันบัฟอะแค่ผมมาเล่นก็บัฟทีมแล้ว
ที่ตอนเล่นคือผมบินเลทแล้วอะ
เนี่ย คุณดูดิเอ้า
เออตอนนั้นไปแตกเลย
มีผมบัฟทีมก็เงี้ย
ลืมเฉยลืมรู้ตัว
เอ้าส่งคืน
เหี้ยแม่ทิ้งหมดเลย
กดเลย กดเลยกดกดเลย
相手じゃねえ。
กดส่งงี้ มากี่บอกอันติกูไม่มีละ
โอ้ยใจผิด
ไม่จอยละมากีบอกไม่จอย
เออมากี่บอกกูไม่เล่นละ ทำกับกูอย่างนี้
เอ้า แต่กูการกันแทบตายโดนเลยหนึ่ง
พอเราพลาดกันได้โทโจพูดเองไม่ใช่หรอ
เหี้ยอะไรวะ
เหี้ยลง
อืม
พี่เจมประวัติตอนนั้นยังอยู่ว่าพี่อัดคลิปมาให้ป๊อปดูดิ
นี่อ่ะ ก็ปกตินี่ แอบนงแอบเนิร์ฟอะไรโอ้ นี่
ยังไม่เข้าใจอ่ะ
อุ้ยระยะบล็อกเคียอะไรล่ะไอ้สัตว์ แค่ต้องรอเพื่อนหน่อยแล้วก็ตัง มาดิสัตว์
止められるやつはいない。
โอ้โหหมับงี้ไม่ต้องเก็บ <laughs> นี่อ่ะ
พี่ดู
เฮียผมบัฟทีมนี่หว่า ฮะ
ลง
なめんなよ。
ไหลไอ้เหี้ยลงทุกลูก
ไปหา
容赦するなよ。お前らをぶっ倒す。お前らは相手じゃねえ。
นึกว่าโดนหมับซะละ
俺に集めろ。面白い。
เอาเหี้ยลงเฉย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย อุ้ยมีส่ง อุ้ย
面白い。
โอ้ยโอ้โห
容赦するなよ。
หลบได้ <laughs> เยอะ <laughs>
面白い。
ตรง
พี่ปอไปเหี้ย
หลบได้
มีอะไรโดนตัดเอจีเอ
นี่
ตาแรกกูก็แตกเลย
หวยละหวยละ
ナイスパス。俺は俺の仕事をする。まさか。
อืม
決まった。
どんどん俺にボールを回せ。
เปล่า หลบได้ อะหลอก เฮ้ย
ナイスパス。
<laughs> เหี้ยเทิร์น
俺は俺の仕事をする。
อี อี อืม คนเราต้องมีรอบที่สาม
อุ้ยล้มอีกแล้ว
เหงื่อตกเหงื่อตก เจอคอมลับเข้าไปเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคอมลับ คอมลับ <chuckles>
หรือมันต้องใส่รูนเก็บของอยู่ดีวะ
どんどん俺にボールを回せ。
อี ครับ
โดดเยี่ยมนะ
อืม
まさか。
ภาคเทคนิค
ナイスパス。どんどん俺にボールを回せ。そう。俺たちは絶対負けない。
เอื้อ
お前らは相手じゃねえ。俺は俺の仕事をする。
สี จัด
お前らをぶっ倒す。
เอื้ออ่าหลบได
お前らは相手じゃねえ。
้
よしよし、いいぞ。
อืมไม่มีหรอกครับ <chuckles> ตีมือ
俺を止められるやつはいない。
<chuckles>
โอ้ยเหี้ยตอนใส่รูนสตีลแม่งไม่ตีมือกูจะมาใส่รีบาวแม่งตีมือ
<laughs>
เหลือจะเชื่อ
ไม่ยอมจริงเหรอเต็งไม่ยอมกันเหรอ <chuckles> เออ <chuckles>
全国制覇。
อืม ช้ายะเอือไข่แตก
ยา
อดกินไข่
全国ナンバーワン。まさか。
หลบได้
まった。くそ。
เหี้ย
<laughs> หลบได้
โอ้โหมันเจ็บอย่างไกลเลย
もらった。
เออ เออ อืม <chuckles>
お前らは相手じゃねえ。
เหี้ยคอมนี้มันจะชนะยังไงวะไอ้เหี้ย <chuckles> ไอ้สัส อุ๊ย
なめんなよ。
ไปแล้วจ้า
お前らをぶっ倒す。お前らは相手じゃねえ。
โอ้โห <laughs> เนี่ยจะสู้ยังไงวะไอ้เหี้ย แปดดีเคดีกว่าไอ้สัส เพื่ออ้าวอุ๊ยอุ๊ย
もらった。
เพื่อนต้องเล่นแล้วเพื่อนกูก็ได้วะเออ เหี้ยนอกจากต้องตบจนหมดเวลา ไปเจมาเจอคอมนี้หน่อยดิเหี้ย อืมโอ้ย
ไม่ดูนะทำไมวะหรือมันต้องมี speed วะ
ไม่เกี่ยว
どうだ、見たか。
ไม่เกี่ยว
俺たちは絶対負けない。まさか。
เกี่ยว
お前らは相手じゃねえ。お前らをぶっ倒す。
มาแล้วอืม
決まった。
โคตรมัน
決めてやる。
คอมนี้ <laughs>
ล้างอย่างเดียว
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ gameplay เทสึยะนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ เอ่อ comp เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเล่นสนุกนะครับ แล้วก็โกงในระดับหนึ่งเลยนะครับ คือมันมันต้องตบจนหมด shot clock นะครับ ถ้าเราไม่เอาตัวแก้ทางมานะครับ อย่างที่บอกไปต้นคลิป ซึ่งตัวที่แก้ทางมันได้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นตัวที่มันหมับหมับเลยอะครับ แบบว่าคือมัน dunk มาปุ๊บก็หมับเลย อย่างเช่นจุนหนึ่งนะครับรันโก้นะครับ เอ่อกอและนะครับ เวลาดักชนอะไรอย่างงี้เนาะ ดักชนแล้วก็ได้ turn อาคางิสามตอนมันแปลงร่างนะครับ หรือว่าจุนตอนมันอยู่ใต้แป้นวงสามอะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้คือตัวแก้ทางครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีตัวพวกนี้เนี่ย แล้วเจอ comp spam นะครับ มันถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้นะครับ แต่ว่าก็จะยากหน่อย เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย คือเขาก็แค่ dunk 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 เก็บบอล dunk คือเราก็ไม่ได้ เอ่อ
俺たちは絶対負けない。
คือทุกคนก็ไม่ได้ perfect ที่จะตบได้ทุก play อยู่แล้วใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ยมันก็มีพลาดกันบ้าง ซึ่งพอพลาดปุ๊บมันก็จะเป็นแต้มฝั่งตรงข้ามทันที แล้วฝั่งตรงข้ามก็เล่นง่ายๆ เกมบุกก็แค่ dunk เกมรับก็แบบเอประกบตีมือเก็บบอลอะไรอย่างเงี้ยได้ turn ครับ ซึ่งก็แนะนำว่าเอาตัวแก้เวลาเจอ อี เค อะไรเงี้ย แบบ อี เค หยิบมาคู่เทสหยิบมาคู่ลูกว่าอะไรเงี้ย คือมัน มันเก็บได้หมดนะ อี เค อะนะครับ ก็แนะนำว่าหยิบจุนหยิบกอและอะไรที่มันหมับมาไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะได้สู้ได้รอมัน nerf นะครับ เพราะตอนเนี้ยมันมีแค่ต้องหมับจริงๆนะครับ ไม่งั้นก็สู้ไม่ค่อยได้นะครับ <coughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปตอบกลับนะครับ คลิปวิดีโอต่อไปนะครับ จะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ